เหมือนนมอ่ะครีมอ่ะ
ไม่ใช่ไง เอาทำไมเนี่ย
หืม
เอาทำไม เคยกินหรือเปล่าวิปครีมมันรู้จักหรือเปล่า
จับ
อันนี้มันจะเป็นแบบ ไส้ผักกาดนะ
อืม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  เราต้องเคี้ยว
กาดหน่อไม้อะไรเงี้ย
ต้องเคี้ยวมันถึงจะเหมือนครีม
อืม อืม
มันเหมือนอะไรนะที่ที่มันไอ้แก้วอะแล้วมันแล้วมันก็เอาวิปครีมโปะหน้า
ดีๆเองดูท่าทางคงกินไม่ได้นะ
อืมอร่อย
อร่อยจริง
จริง
รู้แล้ว
อืม อืมใช่ชอบผักกาด อืมอร่อย มันมีไส้เผือกมาดีนะ
อร่อย
เมื่อไหร่นะห้าสิบบาท
อร่อย
เยาวราชป่ะ